ภาพโนราสมัยพุทธศักราช 2502 ภาพโนรารำถวายรัชกาลที่ 9 ณ ตำหนักเขาน้อย จังหวัดสงขลา โดยมีโนราผู้ชายพร้อมด้วยคณะ ลำตัวอ่อน ท่าขี้หนอน และท่าขี้หนอนพลิกแพลง ภาพนี้ถ่ายเมื่อวันเสาร์ที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2502